ตึง เฮ็ดใดเฮ็ดใดสิผูกใส่ขามันได้ มาเบิ่งงัวนะครับ มาเบิ่งงัว งัวเป็นอย่างไร <laughs> งัวขุนตัวเดียวนะครับ เจ็บขา จักที่เห็นอะไรนั่น หมอยา <laughs> หมอยา จักใบยังต่อใบยังเนี่ย เอาใส่ผู้ใดว่าดีใส่เบิด เห็นมั้นี่ไม่หยังไม่หยังแน่ก็จิบ
เปลือกประดู
เปลือกประดูอหยังอีก
ว่าน
หวานส้น เปลือกประดูหวานส้นอหยังอีกต้นมะกอก
ต้นมะกอก เกลือ
เกลือไม่แดงอีก บ่ เปลือกไม่แดงอีกจักสิเป็นอะไรนะครับ แต่เขาว่าเศร้าว่าท่านมันเป็นมาหลายเดือนแล้วล่ะ มันเจ็บขา มันกำลังกิน เฮ็ดได้สิเศร้า ผู้ใดหูบอกเนี่ยนะครับ กำลังกินดีเลย ตรงวิธีการ เอาหวานส้นมาใส่ขา สิได้มัดที่บ่เอาลองเบิ่ง
ไม่เอามาใส่นี่ได้ไหม
ไม่ได้ต้องมัดใส่ขามัน
ถ้ามัน
มันเจ็บขาก็ต้องมัดใส่ขาแต่จะมัดใส่ข้อเลยบ่
จะมัดยังไงคะ
มันก็จักแล้วเนาะเอาไปทำเบิ่งเจ้านี่เจ้าว่าเจ้าเฮ็ดได้ ค่อยๆค่อยๆ เออก็ลงไปเออ เวลาจะติงลูกจะติงจะติง มันยังเศร้ามันยังเศร้า
ไม่ได้หรอกอ่ะ
ไม่ได้แล้วจะมัดตรงไหน เอาลองมัดใส่คอมันนี่สูตรใหม่นะครับ เพื่อผู้ใด ยังก็งัวเจ็บขาแล้วมัดใส่คอแล้วมันเศร้า <laughs> ผู้ใดมีสูตรใดก็บอกกันได้นะครับ ไปพอ